ในเกม Nft แต่ละเกมที่คุณจะเข้าไปเล่น ต้องมีการซื้อ Nft แยกกันทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นมา แต่จะดีไหมถ้ามีแพลตฟอร์มเกมสักตัวหนึ่ง ที่เราถือ Nft ตัวเดียว สามารถเล่นเกมได้หลากหลายเกมในแพลตฟอร์มนั้นเลย และช่วงนี้เตรียมกำลังจะเปิดตัว พร้อมทั้งกิจกรรมมากมายในการแจก AirDrop Whitelist และ Nft ต่างๆ ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Antmons เกมไซ MOBA ที่มาทั้งระบบ หนึ่ง วี หนึ่ง สาม วี สาม ห้า วี ห้า ในธีมของเหล่าแมลงที่จะมาต่อสู้กัน ฟังดูเหมือนระบบเดิมๆที่เราเคยเห็นกันมาแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้แล้วฮะ ทางทีมงานผู้พัฒนาไม่ได้มุ่งเน้นแค่เกมเพียงเกมเดียวครับ แต่ยังวางโรดแมปให้คุณสามารถเล่นได้หลากหลายเกมในแพลตฟอร์มของเขา ด้วยตัว Nft ที่เรียกว่า MetaNFT ซึ่งอยู่ในเครือของ Antmons Entertainment และต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้มีโฆษณานะครับ แต่ตัวโปรเจกต์ที่วางระบบเอาไว้น่าสนใจทีเดียว มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ มาพูดกันถึงตัว Nft ของเขาก่อนแล้วกันครับ ที่ชื่อว่า MetaNFT ตัวนี้เขาบอกเอาไว้ว่าเมื่อคุณทำการซื้อตัวละครมาแล้วครับ สามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายเกมของตัวแพลตฟอร์มที่กำลังจะออกมา แน่นอนฮะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เนาะ มีหลายๆเกมเคยโฆษณาเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ Antmon น่าสนใจก็คือการวางกำหนดการเอาไว้ที่จะออกตัวเกมถัดไปออกมาครับ ในส่วนของ Antmon MOBA ครับที่เราจะคุยกันในวันนี้มีกำหนดการออกในวันที่ สิบห้า มิถุนายนครับ Antmon Game วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และ Antmon Hotem วันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ เรียกว่าไม่ใช่การที่พูดโปรเจกต์ขึ้นมาลอยๆเหมือนเกมอื่นๆนะ แต่มีตัวกำหนดเวลาเวลาเอาไว้ซะด้วยฮะ และเร็วๆนี้ด้วยเนาะในระยะเวลาราวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าครับ ต้องติดตามกันดูละว่าจะมายังไงนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับที่เราไม่ได้เห็นจากเกมอื่นเลยคือส่วนของ Live Streaming Interaction ที่มีระบบให้เราสามารถเปิดการ Live Stream เกมที่เรากำลังเล่นอยู่ครับ เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นเข้ามาดูและวางเดิมพันได้ด้วย <laughs> ถือว่าเป็นการให้เหล่าผู้เล่นและคนดูมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นครับ ในส่วนของเกม Antmon ครับ นั้นจะมีให้คุณเล่นทั้งทาง iOS Android แล้วก็ทาง พี ซี ครับ โดยเป็นการวางตัวเองในรูปแบบ Casual Lightweight MOBA ไม่ได้เป็นการต่อสู้ชิงชัยอย่างดุเดือดเลือดพล่านมากเกินไปครับ และสามารถเล่นได้ง่ายๆ ด้วยธีมเหล่าแมลงที่เราคุ้นเคยฮะ ฟังก์ชันต่างๆในการเล่นครับ มีทั้งรูปแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง สาม วี สาม ห้า วี ห้า ที่ผมบอกไปแล้วนะ ทั้งโหมดของ Tower Defense ครับ การป้องกันฐานของเรา ระบบแบบฆ่าเอามันเนาะ หรือเรียกว่า Cage Beast ที่ฝั่งไหนชนะมากครั้งที่สุดครับ ก็จะเป็นฝ่ายได้รับรางวัลกลับไป และอีกหลากหลายโหมดเลยครับ ที่เดี๋ยวถ้าผมได้เข้าไปทดสอบระบบตัวเกม จะนำมาให้คุณดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือระยะเวลาเล่นเกมแต่ละเกม ตกอยู่ราวๆสามนาทีเท่านั้นครับ ก็ถือว่าไม่ได้กินระยะเวลานานสักเท่าไหร่เนาะ โดยในการต่อสู้นั้นครับ เราสามารถได้รับเหรียญในเกมกลับมาด้วยครับ ที่ชื่อว่าเหรียญดิว ที่จะมีการจำกัดการได้รับต่อวันด้วย จะได้มากจะได้น้อยขึ้นอยู่กับส่วนของความแรงของตัวละคร Meta Nft ที่เราได้รับมานั่นเองครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นเกรดอยู่ สาม เกรดนะ เกรด R เกรด เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครับ แน่นอนครับ ในระดับที่ยิ่งสูงขึ้นไปในการเล่น ก็จะได้รับตัวเหรียญกลับมาเยอะมากขึ้นไปด้วยครับ ถ้าคุณชนะเนาะ และค่าอัปเกรดของเขาก็จะสูงขึ้นเช่นกันครับ การเปิดกล่องกาชาปองที่เขาจะขายก็มีอยู่ สาม แบบ สาม เกรด ให้คุณทำการเลือกสรรครับ โดยเริ่มต้นที่ราคา ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ไปจนถึง สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือราวๆ หกพัน กว่าบาทครับ ส่วนที่แตกต่างกันจะเป็นตัวเกรดของตัวละครครับ นอกจากเกรดแล้วในกล่องนั้นก็จะมีความ rare อีกทีนึง แรงแต่ระดับ Common Rare Epic และ Legendary ฮะ และในตอนนี้ครับ มีกิจกรรมแจก Nft ฟรี ที่เรียกว่าไม่ฟรีสักเท่าไหร่แล้วกันครับ เพราะมันเป็นการแบบซื้อ สองแถมหนึ่งซะมากกว่าฮะ ให้คุณสามารถซื้อ Nft ของเขา สอง ตัวครับ และสามารถไปเคลมตัวที่ สาม แบบฟรีๆได้ เรียกว่ามาแถมกันแล้วกันเนาะ จากราคาที่สูงกว่าครับ อ่ะ คืออะไรฮะ อย่างเช่น ถ้าคุณซื้อกล่อง สอง กล่องครับ กล่องแรกที่คุณซื้อคือ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ และกล่องที่สอง สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ คุณสามารถไปรับฟรีๆ ก็คือแบบ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ได้เลย ไม่ได้นับจากราคากล่องที่ต่ำกว่านะ ก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ นอกจากนั้นครับ ใครที่เป็นสายทำงาน เกมนี้มีงานให้คุณทำด้วยนะครับ โดยการสมัครเป็น Ambassador ของโปรเจกต์ครับ ที่จะเข้าไปช่วยใน Discord ของตัวเกมครับ มีสิทธิ์ได้รับเหรียญของตัวโปรเจกต์ ได้ whitelist ได้ติดยศใน Discord ด้วย ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันนะกันเนาะ ระบบอื่นๆของตัวเกมครับ ก็ยังคงมีระบบกิลด์ที่ได้เป็นฟังก์ชันการรวมกลุ่มผู้เล่น ทำอีเวนต์ต่างๆของตัวเกม โหมด Powerball ครับ ที่จะมารวมกลุ่มเหล่าแมลงของคุณออกไปต่อสู้กัน แต่ในโหมดเหล่านี้ฮะ จะมาอัปเดตอีกทีในอนาคตครับ เดี๋ยวไว้ถึงตอนนั้นเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีแล้วกันเนาะ เหรียญของเกมนี้ครับ มี สอง สกุลครับ โดยแบ่งเป็นเหรียญมอลลี่ ที่เป็นเหรียญหลักของตัวเกมครับ เป็น Governance Token นะ มี Total Supply อยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญครับ เรียกว่าค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ ในเกมยุคนี้ฮะ อีกสกุลหนึ่งครับ ก็คือเหรียญดิว เป็นเหรียญที่เราได้รับจากตัวเกมนั่นเอง ตัว Total Supply ของเขาเป็น Unlimit ครับ เป็นเหรียญที่เราขุดได้จากระบบตัวเกมนั่นแหละ แต่ในช่วงแรกครับ จะมีออกมาแค่ หนึ่งร้อย ล้านโทเค็นเท่านั้นครับ เพื่อมาใช้จากการระบบหมุนเวียนของต่างๆของตัวเกมเมื่อตอนเริ่มเล่นครับ หลังจากนั้นผู้เล่นจะสามารถหาได้จากระบบตัวเกมฮะ การใช้งานของเหรียญครับ use case ของเขาก็คือการซื้อ Nft ด้วยเหรียญดิว การอัปเกรดตัวละครของคุณที่ต้องใช้ สอง ส่วนนะ เหรียญดิวแล้วก็เหรียญมอลลี่ครับ อย่างที่ สาม ครับ คือในระบบ Live Stream Battle ใครที่เข้ามาวางเดิมพันนะครับ ก็ใช้เหรียญดิวด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งทางทีมงานเขาเชื่อว่า use case เหล่านี้จะเพียงพอต่อการใช้งานและหมุนเวียนของตัวเหรียญนะ การ burn เหรียญจากตัวเกม เราก็มาดูกันอีกทีนะฮะว่าจะมีระบบอะไรที่เพิ่มเติมมาอีกในอนาคตหรือเปล่าครับ เมื่อเหรียญออกมาเยอะมากขึ้นครับ Roadmap ของทางเกมนี้ครับ ในช่วงนี้จะเป็นการเริ่มเปิดขายตัวละครแล้วนะครับ การขายเหรียญของเขาโดยมีการประกาศไปแล้วนะ คือการขายเหรียญจากทาง KuCoin ครับ และ ไอ จี โอ อีกที่หนึ่ง ทางทีมงานเขาแอบเก็บเอาไว้ว่าเป็น Top Tier Exchange เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ให้ผมประกาศนะ ต้องรอการอนุมัติก่อนครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้ามีการ list ขึ้น Exchange นี้จริงครับ น่าสนใจมากๆครับ คุณเดาก่อนแล้วกันนะว่า Exchange อะไรฮะ ตัวเกมครับจะมาในระบบ Beta Test และเปิดเกมในช่วง quarter ที่สามครับ หรือราวๆอีกเดือน สอง เดือนข้างหน้านี่แหละฮะ รวมไปถึงเกมที่ สอง เกมที่ สาม ของตัวโปรเจกต์ด้วยนะ และในช่วงปลายปีครับ ระบบต่างๆ Powerball ระบบกิลก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งครับ และการ Live Stream System มาในต้นปีหน้าเลยนะ ทางทีมงานผู้พัฒนาครับ ถ้าเราไปดูกันจริงๆเนี่ยเป็นรูปการ์ตูนเนาะ แต่ประวัติของเขาครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ อย่าง ซี อี โอ ของตัวโปรเจกต์เอง ที่เขาบอกเอาไว้ว่ามีส่วนกับเกม Clash of Clans และเป็น Core Member ของ Roblox Publishing เรียกว่ามีประสบการณ์ในด้านเกมอยู่พอสมควรครับ และทาง ซี เอ็ม โอ หรือฝ่าย Marketing เนี่ยเขาก็เป็น Influencer ที่ Popular ด้วยนะ ซึ่งน่าสนใจครับว่าจะสามารถทำให้ตัวโปรเจกต์เนี่ยเป็นที่รู้จักได้มากขึ้นขนาดไหนครับ ในฝั่งของทาง partner ครับ ก็มีการประกาศออกมาผ่านทาง Twitter ของตัวเกมนะครับ ที่เราเห็นกันก็คือ บี ที เอส Venture เอ เอฟ เค Babylon ที่พอได้เคยได้ยินชื่อมาอยู่บ้างนะครับ รวมไปถึงทาง KuCoin ที่ทำการ ไอ จี โอ ตัวโทเค็นของตัวเกมครับ และ Exchange ลับอีกหนึ่งที่ที่เขายังไม่ประกาศณตอนนี้นะฮะ chain ของเกมนี้ผมเรียกว่าแพลตฟอร์มแล้วกันเนาะเขาเป็น multi-chain ครับ ที่อยู่บนทั้ง บี เอส ซี Binance Smart Chain และ KuCoin Community Chain ในอนาคตครับมีแผนการจะขยายไปยัง Solana Chain ด้วย ซึ่งใครสนใจข้อมูลหรือกิจกรรมอัปเดตต่างๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ทั้งทาง Twitter Official ของเขา และ Facebook Page ของตัวโปรเจกต์ได้เลยครับ โดยรวมแล้วครับตัวโปรเจกต์เนี่ยพยายามอัปเกรดตัวเองให้แตกต่างกับโปรเจกต์อื่นๆขึ้นมาฮะ ในส่วนของการพัฒนาฟังก์ชัน Meta Nft ตัวละครของเขา และขยายตัวเกมมาเพื่อเชื่อมต่อตัวละครของคุณให้สามารถใช้งานด้วยกันได้ครับ ฟังก์ชันการร่วมมือของผู้ชม เพื่อเชื่อมต่อตัวเกมให้น่าสนใจมากขึ้น และต้องไปดูกันอีกทีนะ ว่าระบบการเล่นจริงๆของตัวเกมจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปทดสอบเกมในช่วงเร็วๆนี้ฮะผมจะมาอัดคลิปแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าดีจริงอย่างที่เขาว่าเอาไว้ไหมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ